วันนี้เมนูปลาทอดน้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็ซับน้ำที่ตัวปลาก่อน ซับให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็จะมาบังตัวปลา เพื่อนๆบังแบบไหน แบบนี้ หรือว่าแบบนี้
ไม่ใช่ของข้า ไม่ใช่ข้า หมา
บังสามบัง ตัวนี้ก็จะรอน้ำมันให้ร้อนจัดแล้วก็ใส่ตัวปลา ใกล้ร้อนแล้วใกล้ร้อนแล้ว บางคนเขาก็บอกว่าให้ใส่ แป้งมันลงในกระทะปลาจะไม่ได้ติด บางคนก็ให้ใส่เกลือ
เข้าห้องน้ำก่อน ขี้ก่อน โอ้ยเริ่มไปเว้ย เออ
คาดว่าน้ำมันคงจะร้อนแล้วนะ ดูที่ว่าใส่ตัวปลามันจะติดกระทะไหม ถอยเลยลูกนะเด็กๆหลบเลยน้ำมัน บังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะติดกระทะไหม ใช้ไฟร้อนจัดนะคะ แต่ค่อยเบาไฟ มีติดตรงหางนิดนึง แมวรอเพียบเลย แมวรอเพียบ เดี๋ยวคนกินครึ่งตัว อีกฝั่งหนึ่งให้แมว อะไรลอย อะไรลอย อ๋อ หาง ใช่ไหม บรรดาลูกละมุน ได้กินปลาทอดแล้วมากันเพียบเลย ทั้งข้าวนึ่ง ข้าวเหนียว ข้าวโพด ป้าข้าวตัง เดี๋ยวจะลองกลับดูนะ เดี๋ยวดูก่อน เหลืองยัง น้ำมันกระเด็น อืด ดีนะไม่โดนแมว เหลืองแล้วจ้า อีกด้านหนึ่งเหลืองแล้วจ้า อันนี้น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสามรส นี่ น้ำจิ้มทำเอง น้ำจิ้มสามรสนะคะ กินกับ ปลาทับทิมทอดนะคะ
เออ พูดไปแท้ๆมึงไม่รู้เรื่องเลย
งั้นขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ